ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ ที่เข้ามาชมในช่องทาง YouTube ใน Facebook และในช่อง Uread666 นะคะ ขอบคุณสำหรับท่านผู้ชมนะคะ และท่านผู้ฟังที่เข้ามารับฟังนิยายจีนแปลนะคะ ในช่อง Uread6666 ค่ะ ทางเรานี่ก็ไม่ได้ห่างหายไปไหนนะคะ ยุ่งอยู่กับการแปลและการรวมเล่มนะคะ ต่อไปก็เราจะอัพให้ถี่ขึ้น ในแต่ละเรื่องเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องหญิงหม้ายของท่านแม่ทัพที่จบบริบูรณ์ไปแล้วนะคะ เรื่องดั่งบุปผาพร่างพรายที่ใกล้จะจบบริบูรณ์เร็วๆนี้ และเรื่องชีวิตนี้ข้าขอลิขิตเอง ได้รับการตอบรับจากท่านผู้อ่านมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางอีบุ๊กหนังสือรวมเล่ม และช่องทาง YouTube นะคะ อยากเชิญชวนให้ท่านกดแชร์ กดไลค์และกด Subscribe และกดติดตามนะคะ เข้ามาฟังกันเยอะๆค่ะ และเป็นสมาชิกในช่องของเราต่อไป เพื่อจะได้รับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมและรับฟังนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ